สวัสดีครับ ผมนายสมชายแท่นศิลา วันนี้จะมา อ่ารับบทและ casting เป็นนักแสดงตัวประกอบเล่นเป็นบทพ่อค้านะครับ เดี๋ยวลองกันเลยนะครับผม อ่าทางนี้เลยจ้า ทางนี้เลยนะจ๊ะ มีเป็ดขายค่ะ เป็ดรสรสค่ะ นี่ดูทุกคนสิคะมันตายเก๋รสมาพี่ไม่สนใจเลยค่ะมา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  ตรงนี้เลย มีเป็ดขายด้วยรสนะ เป็ดกล่องก็มีนะคะ เร็วๆคุณพี่คะคุณพี่นี่นี่มาดูคุณเป็ดตรงนี้เร็วมา มามามาตรงนี้เร็วอย่านะอย่าอย่าเป็ดนั้นไม่สนใจนี่มาเป็นเป็ดนี่ เป็ดนี้รสว่ามากินเป็ดนี้นี่นี่นี่มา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 กินเป็ดนี้เป็ดนี้ตายคุณพี่คุณพี่คุณพี่มานี่คุณพี่มานี่คุณพี่มานี่คุณพี่มาร้านหนูคุณพี่มาร้านหนูมาร้านหนูเร็ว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 คุณพี่ไม่ต้องไปสนใจร้านนั้นร้านนั้นมันไม่ดี มันไม่สวยเป็ดหนูดีกว่าครับเป็ดหนูโลดโชดโลดมอนี่หนูจะเมาส์มอยเดี๋ยวแค่อีกเป็นครั้งแล้วเป็ดอะไรก็ไม่รู้นะจะบอกให้พี่จริงๆนะต้องเป็ดหนูนะครับพี่เป็ดพี่เนี่ยเป็ดหนูเนี่ยสุดยอดฟิตรูปึงปังมากเลยค่ะคุณพี่ขาคุณพี่ใช้แล้วคุณพี่จะเสด็จมากเลยค่ะคุณพี่ขา
อ๋อนี่ขายของเหรอ
สุดยอดเลยไหมคะสวัสดีค่ะ